เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์อ่าเรียกว่าเป็นข้อมูลเล็กๆละกันเนาะเพื่อที่จะให้เราพัฒนาตัวละครของเราได้ในทุกวันหรือทุกสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถติดตามไปพร้อมๆกันได้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะพอทราบในเรื่องของจุดนี้กันบ้างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีส่วนไหนบ้างที่เราทำแล้วเราสามารถเก่งขึ้นได้เป็นรายวันนะครับ รวมถึงรายสัปดาห์ด้วยเนาะโอเค ไปรับชมกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราควรรู้เนาะร้านค้าต่างๆเนี่ยมันจะมีให้ซื้อทั้งรายสัปดาห์แล้วก็รายวันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยรายสัปดาห์เหล่านี้อ่ะพวกร้านค้าคะแนนต่างๆนะครับ ตรงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Guild Vending Machine อ่ะ Union Shop หรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมอาจจะไม่ต้องพูดเยอะมากเนาะในเรื่องของจุดนี้เนาะสำสำถ้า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 สำคัญสำหรับพวก Metal Shop ก็จะเป็นอ่าไอพวกเนี้ยเนาะที่มันใช้เศษอ่า identify เนาะ identify metal ซื้อพวกอ่าประดับ อันนี้ก็จะพัฒนาตัวละครเรา ถ้าเราดวงดีๆหน่อยเราก็อาจจะได้ประดับ สอง ดู ตรงสายหรือไม่ตรงสายเนี่ย ตรงตรงสายก็จะดีอ่าถ้าไม่ตรงสายเราก็สามารถเอามาย่อยได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ที่เวลาเราไปลงพวก อี ซี นะ Extreme Challenge เราก็จะได้ตรงเนี้ยในเศษของในเรื่องของไออะไรอะ Dilodust เนาะเป็นผงอะไรพวกนี้เอามาแลกในส่วนของรูปปั้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองนะฮะ เอาไว้แลกไว้รีเฟืองหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีเฟืองเราก็สามารถเอาเศษเฟืองต่างๆเนี่ยมาซื้อพวกเพิ่มน้ำหนักเฟืองรวมถึงพวกสุ่มไข่ได้นะครับ Courage Shop นะฮะก็จะมีพวกไอ้นี่ยศต่างๆ เหรียญแมวเอ่อ Lock of แมวการ์ดต่างๆนะครับ แล้วก็สำคัญที่ผมมองว่าสำคัญแล้วมันไม่เปลืองเนาะผมก็จะซื้อเป็นตัวนี้นะครับ Advanced Cookie นะครับอ่ะ Advanced Cookie ไว้อัพสัตว์เลี้ยงเนาะเพราะว่าถ้าเราไปใช้คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันจะอัพได้ทั้งหมด หกสิบ ครั้งนะครับถ้าเราไปใช้ตัวสีฟ้าที่มันซื้อจากร้านค้าทั่วไปเนี่ยผมก็มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับตัวขนนกอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ Pet Shop ไม่ค่อยมีอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร Union Shop เนาะถ้าใครที่ เก้าสิบ บวกแล้วลง ที โอ ซี เนี่ยเราก็จะสามารถหาเหรียญตัวเนี้ยได้ง่ายๆ เพราะว่า ที โอ ซี มันจะมีรอบช่วยเหลือให้ทั้งหมด สิบห้า รอบนะครับอ่าส่วนใหญ่ที่ผมจะซื้อผมก็จะซื้อเป็นในตัวเนี้ยนะครับอ่านะครับ Advanced Cookie เหมือนเดิมนะครับใครถ้าเหลือๆหน่อยก็อาจจะมาซื้ออ่าเหมืองไปยัดการ์ดอ่ะถ้าเหมืองเอ้ยเหมืองไปยัดสมุดนะครับถ้าเหมืองยัดสมุดแล้วก็อาจจะไปซื้อพวก sigil นะครับพวกอ่า rune อ่าหรือว่าเป็นพวก Lock of of Mail อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ Guild Vending Machine ก็จะมีพวกยศนะฮะหลายอย่างเลย อ่ะอันนี้คือประโยชน์ของการมีกิลด์เลเวลสูงเนาะหรือว่ากิลด์ที่มีจำนวนคน active เยอะๆตลอดเนี่ยเราสามารถทำให้ตัวละครเราพัฒนาได้ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา active ตลอดไอ้พวกค่าต่างๆของกิลด์เหล่านี้นะครับตรงเนี้ยนะเป็นค่าอ่าเรียกว่าอะไรค่า เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เรียกเป็น อี เอ็กซ์ พี หรือว่าประสบการณ์ของกิลด์นะครับถ้ายิ่ง active ตรงเนี้ยยิ่งเพิ่มเยอะอ่าและยิ่งเราเพิ่มเยอะเนาะเราก็จะสามารถเอามาอัพพวกเหล่านี้ได้เร็วขึ้นอ่าเช่นตัวเนี้ยโคตรดีนะฮะ Guild Vending Machine ถึงเลเวลห้านะครับถ้าเราอ่าถ้ากิลผมถึงเลเวลห้าเมื่อไหร่ตัวเนี้ยผมมองว่าแม่งค่อนข้างดีดีมากๆนะครับอันนี้ก็สำคัญเห็นปะอันนี้อาจจะไม่ไม่เท่าไหร่อันนี้อยู่ที่ดวงแต่พวกเนี้ยมันเอามาอัพตัวละครเราได้แบบแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะมาดูกันที่ อาร์ โอ Shop กันบ้าง อาร์ โอ Shop ไอ้ Mysterious Shop อะไรตรงเนี้ยเราก็ซื้อแล้วเราก็ดู ตามความเหมาะสมหรือตามความอ่าเรียกว่าตามความต้องการของเราอยู่ที่จำนวนเพชรของเราด้วยนะครับอ่ะไปที่ Diamond Shop กันต่อนะครับ Diamond Shop กันต่อนะครับ Diamond Shop ก็จะมีพวกอ่าโอริอีลูอะไรต่างๆให้ซื้อรายสัปดาห์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ดีทุกอันเนาะดีทุกอันแต่ ทีนี้สำหรับคนที่ล่า เอ็ม วี พี ได้ตลอดอย่างผมอ่ะอย่างผมผมพอล่าได้เนาะเพราะว่าพลังผมหรือว่า damage ของผมเนี่ยมันพอที่จะล่า top สามได้นะครับ top หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะเป็น top สามซะมากกว่านะครับสิ่งที่ผมจะซื้อรายสัปดาห์ก็จะเป็นพวกแบบอ่ะที่มันสำคัญสำคัญก็จะเป็นพวกรูปปั้นเนาะ รูปปั้น rune หรืออ่ะพวกเนี้ยรูปปั้น rune ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการชิ้นไหนนะครับไปใช้ในการอัพตัวละครนะฮะประมาณนี้ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ผมก็ถ้าถ้าส่วนตัวนะอ่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าเราสามารถไปรีหาในตรงนี้ได้เนาะอ่า Mysterious Shop นะครับเนี่ยอัตราการได้รับมันจะมีบอกเลยว่าเราสามารถอ่าเราเราสามารถ รีแล้วพบเจอ อะไรได้บ้างอ่าสำคัญเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันถูกกว่าเนาะถ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือสองร้อยสิบเพชรอ่าก็คุ้มกว่าไปซื้อสิบ สิบ สิบอ่าถ้าสิบอันมันก็สามร้อยเพชรแล้วถูกปะอ่าและอันนี้คือหนึ่งกล่องแม่งได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะหนึ่งกล่องแม่งได้ตั้งสามสิบชิ้นอ่ะลองไปเทียบกันสิเนี่ยเห็นปะหนึ่งกล่องได้สามสิบชิ้นอันเนี้ยเราซื้ออ่ะถ้าสมมติเราซื้อสามสิบชิ้นมันก็ตั้ง สามร้อยเห็นปะอ่ะมันซื้อสามร้อยแต่อันเนี้ยคือหนึ่งกล่องมันได้อย่างละสิบอย่างละสิบแล้วก็ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือสองร้อยสิบเพชรอ่ะถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มเจอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าเนาะก็เลยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าขาดเหลือแบบจะอัพอ่ะขาดอีกเศษนึงอัพได้เราค่อยมาเติมตรงนี้เอาก็จะได้ก็จะดีนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากละนะครับสำหรับการซื้อตรง อาร์ โอ Shop อ่ะจุดหนึ่งจุดสุดท้ายที่ทุกคนอาจจะไม่รู้เนาะผมคิดว่าอาจจะไม่รู้เพราะว่าเพื่อนๆผมบางคนที่เล่นในเกมก็ยังไม่ค่อยรู้กันนะครับตรงนี้เลยนะครับ Fame Box นี่อันนี้เลย Fame Box นะครับมันจะเพิ่มในเรื่องของ Fame Point นะฮะเอาไว้อัพ Medal นะครับ จำนวนครั้งที่ซื้อได้ต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่สิบกล่องนะครับและมันใช้ได้ทั้งหมดสิบครั้งต่อวันเนาะมันใช้ได้ทั้งหมดสิบครั้งต่อวันถ้าเป็นไอตัวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะถ้าเป็นตัวเนี้ย มันจะใช้ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งต่อวันนะครับ ห้าสิบ ครั้งต่อวันเท่านั้น โอเค ส่วนตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งต่อวัน ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะซื้อวันละ สิบ กล่องเท่านั้นนะครับ ก็จะใช้โดยประมาณ หมื่น เซนีอ่า หมื่น เซนีเนี่ยเราหากันได้อยู่แล้ว ทำ quest ประจำวงประจำวันเดวิลลูชิ อันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ได้คืนมานะครับ ดังนั้นถ้าตัวเนี้ยเราซื้อทุกวันตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะ ผมบอกเลยถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อและเติม วี ไอ พี ส่งเรือแมวทุกวัน กับคนที่ไม่ได้ซื้อ วี ไอ พี และมาซื้อตัวเนี้ยทุกวันนะครับ อ่า มาซื้อตัวเนี้ยทุกวัน ผมว่าตัวเหรียญ Medal เนี่ยอาจจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยด้วยซ้ำนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติม วี ไอ พี แต่ทีนี้ถ้าเกิดคนที่รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วเติม วี ไอ พี ด้วยอย่างเงี้ย การพัฒนาของเขานะ มันก็จะเติบโตขึ้นทุกวันมากกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าตัวเนี้ยมันซื้อได้ทุกวัน เพิ่ม หกสิบ point สิบ กล่องเท่ากับ หกร้อย point เลยทีเดียวนะครับ หกร้อย point เนี่ย เรามาอัพตัวเนี้ย อืม ได้ค่อนข้างเยอะนะ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัว Medal ผมก็ค่อนข้างมีเลเวลระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ไกลมากเพราะว่าอันนี้ผมเป็น ไอ ดี ซื้อมาเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เจ้าของเก่าเขาทำไว้หรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยก็อยากจะมาแชร์นะครับ ให้ทุกคนที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้เนี่ยมา อ่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆท่านหรือเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ในจุดจุดนี้นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากละสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้เข้ามารับชม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่ดูจนจบหรือแวะผ่านมาผ่านไปก็แล้วแต่ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามให้กันสักนิดนึงนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอฝากไลฟ์สตรีมสดด้วยนะครับ ผมจะไลฟ์สตรีมสดเนี่ยเกือบทุกวันเนาะ เกือบทุกวันนะ ช่วงเวลาก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าอยากมาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์อยากสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสมาพูดคุยกันเนาะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ เล่นเกมหนักแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันครับผม